สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของ HekaBlue นะซึ่ง HekaBlue เนี่ยมันช่วย ต่อสุขภาพร่างกายช่วยต่อสุขภาพตับของเราอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเวลาที่เราทานยาเข้าไปนะครับ รวมทั้งอาหารแล้วก็รวมทั้งพวกเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์อะไรเข้าไปนะพวกนี้จะผ่าน เข้ามาทางปากของเรานะครับแล้วเสร็จแล้วก็วิ่งเข้ามาจนทั้งมาที่กระเพาะอาหารแล้วก็มาที่ส่วนของลำไส้ ลำไส้เนี่ยก็จะเป็นที่ดูดซึมสารอาหารทั้งหลายแหล่นะครับสารอาหารเหล่านี้เนี่ยเวลาถูกดูดซึมเสร็จเนี่ยก็จะเข้าสู่เส้นเลือด ที่มาหล่อเลี้ยงที่ตัวลำไส้นะแล้วก็สารอาหารพวกนี้ก็จะส่งต่อไปที่ตับตับเลยจะกลายเป็นด่านแรกเลยนะครับ ในการที่จะกรอง ทำหน้าที่ กรองสารต่างๆเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตับจะทำหน้าที่ยังไงต่อนะครับเนี่ยจากภาพเนี่ยเราเห็นว่า เนี่ย ตับก็จะเป็นหน้าที่ ในการกำจัดสารพิษนะไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์พวกยาพวกสมุนไพรอะไรที่เราทานเข้าไปรวมทั้งพวกโลหะหนักนะครับเสร็จแล้วก็ การสร้างพลังงานการสะสมน้ำตาลนะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตับแล้วก็รวมทั้งการผลิตน้ำดีขึ้นมาเพื่อที่จะย่อยพวกสลายไขมันนะครับแล้วก็ การสร้างโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นอัลบูมินหรือปัจจัยที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะครับ คราวนี้ปัญหามันเกิดขึ้นมันเป็นภัยเงียบๆนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ระมัดระวังแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยนะถือว่าเป็นภัยเงียบเมื่อตับอักเสบมาเยือนพวกเรานะครับนี่สาเหตุของตับอักเสบเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูนะ อันแรกเลยที่เจอกันเยอะเลยคนไทยเป็นกันเยอะ นะพวกเราคงน่าจะทุกคนคงตระหนักดีก็คือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะ ทุกที่ทุกงานเลี้ยงทุกงานสังสรรค์นะงานศพก็ทานเสียใจก็ทาน มีความสุขก็ทานอะไรก็ทานนะคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับถัดมาคือเรื่องตัวไวรัสตับอักเสบ B และ C ตัวไวรัสตับอักเสบเนี่ย เป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันง่ายมากเลย แล้วเวลาติดต่อแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดนะครับ ไม่รู้เลยนี่เป็นภัยเงียบเลยนะครับ ถัดมาคือเรื่องของพวกยา ที่เราทานเข้าไปนะพวกสารพิษพวกโลหะหนักที่มันปนเปื้อนมากับพวกสารอาหารนะรวมไปถึงพวกสมุนไพรที่เราทานเข้าไปนะพวกนี้มันจะ ไปที่ตับตับมีหน้าที่กรองพวกนี้นะครับเอาไว้นะครับ ถัดมาก็คือไขมันพอกตับ ไม่ว่าจะเป็นจากอาหาร เวลาที่เราทานพวกของทอดบ่อยๆหรือ ผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันทรานพวกนี้นะหรือคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดไขมันพอกตับได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตับอักเสบเนี่ยเวลามันมาเยือนแล้วนะครับ มันก็จะ มีอาการอะไรบ้างมาดู นะเหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร นะครับมีตาเหลืองนะถ้าเกิดว่าเป็น มากๆขึ้น ตัวก็จะเหลืองด้วยนะแล้วก็บางท่านอาจจะมีเรื่องของท้องมารคือท้องเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้คืออาการของตับอักเสบนะฮะ ตัวตับเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่ามัน เวลามันอักเสบทีเนี่ยเวลามันหายมันก็จะกลายเป็นพังผืดขึ้นพังผืดนี่ถ้าว่าไปแล้วมันก็คือแผลเป็นนั่นเองนะแผลเป็นตัวเนี้ยเวลาเป็นแล้วมันไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เราคงนึกแผลเป็นออกนะแผลเป็นคงไม่มีแผลเป็นเป็นแล้วกลับมาเป็นผิวหนังปกติเวลาเป็นที่ มือเรายกตัวอย่างนะผิวหนังเราเนี่ยเหมือนกันนะครับเวลาเป็นแล้วเนี่ย พวกนี้ก็จะทำให้ตับเกิดอาการ คล้ายๆกับแข็งขึ้นนะ พอเป็นถี่ๆเข้า พื้นที่ที่มันแข็งตัวก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นก็เลยกลายเป็นตับแข็งนั่นเองนะครับอันนี้ตับแข็งเนี่ยเวลาเป็นนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะกลายสภาพไปเป็นมะเร็งตับนั่นเอง นะครับนี่เราเห็นถึงความสัมพันธ์เข้าแล้วนะครับนั้นบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราเองไม่เคยทานเหล้าเลยเนี่ย ทำไมจู่ๆ กลายเป็นตับแข็ง เพราะเดิมที่เรารับรู้มาว่าตับแข็งเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเหล้าใช่ไหมครับเนี่ยนะจากข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เหล้าอย่างเดียวนะครับ ไวรัสตับอักเสบเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยในคนที่ปกติทั่วไปคนมนุษย์ ทั่วไปนะคนทำงานกลางวันกลางคืนเนี่ยนะเวลาเป็นแล้วเราไม่รู้ตัว แล้วพอเราพักผ่อนไม่เพียงพอพวกนี้มันจะกำเริบขึ้นมานะครับงั้นพอกำเริบขึ้นมาเนี่ย เราเริ่มมีอาการอ่อนเพลียอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะแล้วมีตาเหลืองตัวเหลืองเราถึงไปพบแพทย์พอไปเจอแพทย์เสร็จแพทย์ก็เจาะเลือดเราถึงรู้ตัวว่าอ๋อวันนั้นนั่นเองนะที่เราเป็นตับอักเสบอันนั้นคือสมมุติว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกนะ เราเริ่มมีแผลเป็นแล้วนะครับ ดึกพังผืดขึ้นนั่นเองขึ้นที่ตัวตับเสร็จแล้วพอมาหลังจากนั้นมาวันดีคืนดีเราทำงานหนักอีกอ้าวมันก็กำเริบขึ้นมาอีกทุกครั้งที่มันกำเริบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายสภาพไปเป็นพังผืดไอ้พังผืดตัวนี้แหละครับมันเป็นมากๆมากๆเข้าเนี่ย มันก็เลยทำให้ตับเราแข็งตัวคำว่าตับเราแข็งตัวเนี่ยอะไรตามมา หน้าที่ของตับที่ผมพูดไว้เมื่อกี้เนี่ยกรองของเสียอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มัน แปลว่ามันไม่สามารถกรองได้เหมือนเดิมเราลองนึกถึงฟองน้ำนะครับ ตับมันเหมือนเทียบกับฟองน้ำอะนะถ้าเกิดเราเอาสายยางมานะเอาสายยางที่มีน้ำขุ่นนะ แล้วก็เราฉีดเข้าไปที่ตัวฟองน้ำเนี่ย ไอ้ของที่เป็นของไม่ดีทั้งหลายแหล่ตะกอนตะเกินเนี่ยจะถูกฟองน้ำดักไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ไอ้ส่วนน้ำที่ผ่านมาได้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเลือดดีนั่นเองนะแล้วก็จะส่งต่อไปที่หัวใจพอนึกภาพออกนะครับคราวนี้ ถ้าเกิดตับตัวนี้มันแข็งขึ้นมันเทียบเหมือนกับจากฟองน้ำตอนนี้มันไม่ใช่ฟองน้ำแล้วกลายเป็น ก้อนหินขึ้นมาแล้วไอ้ น้ำที่ผ่านเข้ามามันฉีดว่ามันผ่าน ถามว่าน้ำมันผ่านน้ำผ่านก้อนหินได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมการกรองก็ไม่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ ของเสียต่างๆเนี่ย เกิดการสะสมเข้ามาในร่างกายเราเห็นนะอันนี้มันเชื่อมกันหมดเลยนะครับโอเคนะงั้นเราก็เข้าใจนะว่าตับแข็งเนี่ยก็มีที่มาที่ไปเช่นนี้นี่เองนะครับ อันนี้ เขาพบว่า 80% ของมะเร็งตับเนี่ยเกิดจากตับอักเสบเรื้อรังและตับแข็งอาการตับแข็งนะ แล้วก็ อาการ พวกนี้ ไม่ค่อยรู้ตัวอาการเงียบๆนะกว่าจะรู้ตัวอีกทีอ้าวเป็นระยะสุดท้ายซะละซึ่งอันนี้เจอหลายคนนะครับเกิดขึ้นกับหลายท่านอย่างที่บอกไม่เคยทานเหล้าเลยมารู้ทีนึงอ้าวเป็นตับแข็งหรือไม่รู้ทีนึงอ้าวมะเร็งตับละนะครับ นะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยการรักษาค่อนข้างจะ ยากนะเวลาเป็นตับแข็งหรือ มะเร็งตับเนี่ยรักษาจะยากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ งั้น ตัวเลือกในการที่จะดูแลสุขภาพตับเราที่ดีนั่นคือ HekaBlue นั่นเองนะครับ HekaBlue เนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันครับ นะตัวแรกคือ NMN นะตัวที่2คือ DHM ชื่อเต็มก็คือ Dihydromyricetin นะครับตัวที่3วิตามิน B complex แล้วก็ถัดมาก็ zinc gluconate แล้วก็พวกกระชายดำนะอันนี้มาดูต่อนะครับ HekaBlue เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ฟื้นฟูตับ ลดพิษของแอลกอฮอล์และต้านการอักเสบได้ด้วยนะซึ่งสารที่ทำหน้าที่ นี้นะก็มี NMN มี zinc หรือสังกะสีนะแล้วก็ พวกนี้จะช่วยเพิ่มปริมาณของ NAD เข้ามาในเซลล์ตับมากขึ้นทำให้เร่งการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายนะฮะแล้วก็แอลกลูตาไทโอนเนี่ยพวกนี้ จะช่วยป้องกันตับจากอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตับนะแล้วก็ตัว DHM เนี่ยจะช่วยลดพิษของแอลกอฮอล์และก็เสริมการทำลายแอลกอฮอล์ผมเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับงานวิจัยล่าสุดเขาบอกว่าตัว DHM เนี่ยช่วย ลดไขมันพอกตับได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระชายดำเนี่ยลดการอักเสบเพิ่มการไหลเวียนแล้วก็ปกป้องเซลล์ตับนะ และวิตามิน B กับสังกะสีเนี่ยก็เสริมการทำงานของเอนไซม์ตับให้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ไอตัวที่เร่งการขับแอลกอฮอล์เนี่ยมีสารอะไรบ้างก็มี DHM มีตัวกลูตาไทโอนตัวนี้จะเร่งการขับแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ลดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดในลมหายใจของเรานะ และลด แอลกอฮอล์ในลมหายใจ ได้ในเวลา 30-60 นาทีหลังดื่มเป็นไงดีไหม นะงั้นเราก็จะเกิดความมั่นใจขึ้นเวลาที่เราออกสังคม นะ ไปงานสังคมเนี่ยบางท่านเนี่ยเราเวลาเราคุยด้วยเนี่ย เวลาไปงานสังคมนะหรืองานธุรกิจก็ตามแต่เนี่ย หลายงานเลยเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะบางท่านเวลาดื่มแล้วเนี่ยแปลว่าเวลาพูดออกมาปุ๊บเนี่ยกลิ่นแอลกอฮอล์ก็จะออกมาด้วย ใช่ไหมครับงั้นตัวนี้จะช่วยได้เลยนะครับ และนอกจากนี้ HekaBlue ยังช่วยปกป้องและบำรุงตับนะ โดยสารที่ออกฤทธิ์ตัวนี้ก็คือกระชายดำ วิตามิน B รวมนะที่จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ พวกนี้จะช่วยป้องกันความเป็นพิษจากแอลกอฮอล์ได้ด้วยแล้วก็ต้านการอักเสบและลดอนุมูลอิสระนะ เร่งการเผาผลาญไขมันทำให้ลดพวกไขมันพอกตับลงนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในตับได้ด้วยนะซึ่งอันนี้จะเป็นฤทธิ์ของตัวกระชายดำนะ และ HekaBlue เหมาะกับใครบ้างมาดูครับ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับ แล้วก็คนที่พักผ่อนน้อยเครียด หรือทานยาหลายชนิดนะอันนี้คนที่พักผ่อนน้อยอย่างที่ผมบอกไว้เนี่ยบางทีเราเป็น ไวรัสตับอักเสบ โดยไม่รู้ตัว แล้วเวลาเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย ตับมันจะเริ่ม อักเสบขึ้นมานะก็ว่าไวรัสก็คือไวรัสกำเริบนั่นเองนะเพราะฉะนั้น จำเป็นที่เราจะต้องฟื้นฟู นะถ้าเกิดใครรู้ตัว แล้วยิ่งดีเลยนะครับถ้าเรารู้ตัวแล้วนะครับ แล้วก็การที่เราอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการรับประทานยาหลายๆอย่างเข้าไปเนี่ยซึ่งอย่างที่บอกว่าตับจะเป็นด่านแรกในการที่จะ คอยปกป้อง ร่างกายของเรานะครับนั้น ก็เลยจำเป็นที่จะต้องดูแลตับให้ดีนะครับ ถัดมาคือคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับเริ่มมีค่าตับผิดปกตินะครับแล้วคนที่ต้องการฟื้นฟูตับก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับนั้นวิธีการดื่มมาดูนะครับ ดื่ม HekaBlue ทันทีภายในเวลา 15-30 นาทีหลังดื่มแอลกอฮอล์ นะ ชงละลาย HekaBlue ในน้ำเย็น 150-200 ซีซีนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันให้ดีนะก่อนดื่มเพื่อเพิ่มความมาสามารถในการดูดซึมนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำตามอีก1แก้วเพื่อล้างแอลกอฮอล์ที่ตกค้างในช่องปากนะครับ แล้วก็ควรรอประมาณสัก 15-30 นาทีสำหรับท่านใดที่จะต้องการจะทาน เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนต่อนะครับถ้าว่าไปแล้วนะตับถือว่าเป็นอวัยวะชิ้นใหญ่ที่สุดของร่างกายเรา ชิ้นหนึ่งเลย นะครับแต่ปรากฏว่า ตับเป็นอวัยวะที่ คนแทบพวกเราแทบจะไม่ค่อยพูดถึงตับ เลยทำให้ตับเนี่ยไม่รับการเหลียวแลเท่าที่ควร นะแต่ตับกลับเป็นด่านแรกที่จะคอยปกป้องร่างกายเราเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแลเขาให้ดี นะครับด้วยกระแสสุขภาพที่มาปัจจุบันเนี่ยทำให้คนเนี่ยเริ่มหันมาดูแลเรื่องตับกันมากขึ้นยิ่งการดื่มเหล้าที่เป็นมากขึ้นนะอันนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นภัยที่จะตามมาจากการที่เราแสวงหาเข้ามานะเข้ามาในตัวเราก็อีกอันหนึ่งก็ภัยเงียบที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยนั่นคือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C นั่นเองนะครับพวกนี้เวลาติดแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ตัวมารู้ตัวทีหนึ่งก็ตอนที่มันเริ่มเจ็บตับหรือกลายเป็นตับแข็งไปแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับ อย่าลืม HekaBlue นะทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลตับของพวกเราครับ